ในช่วงสุดท้ายนะครับเรามีเรื่องราวยัง ทั้งในประเทศและต่างประเทศก่อนออกไปต่างประเทศคุณวสันต์ฮะเอาในประเทศนิดหนึ่งนะครับ คุณสมคิดเนี่ยนะครับแจ้งว่ากรมธนารักษ์เนี่ยมีไอเดียจะยืดพื้นที่การเช่าเพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างประเทศ
อืม
ให้มาเป็น เก้าสิบเก้า ปี
ครับ
จากที่เคยทำกันอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ ปี
อืม
คุณวสันต์ว่ามันจะดึงดูดไหม
ธรรมดาว่าเราเนี่ยทำสามสิบ
ครับ
เฉลี่ยกฎหมายรับรับรองแค่สามสิบ
ครับ
แต่ต่อได้อีกยี่สิบอันนี้ไม่ไม่ถูกต้องนะไปจดทะเบียนไม่ได้นะ
อืมครับ ฮะ
แต่เมืองนอกเนี่ยเขาทำกันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีก็มี
ครับ
เก้าสิบเก้าปีก็มีอยู่ไปซื้อไอ้ไอ้คอนโดหรือแฟลต
ครับ ที่ลอนดอนที่อังกฤษนี่โอ้โห
ที่ลอนดอนอ่ะเหลืออีกเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปี
เก้าใช่ใช่เป็นร้อยปี
เออจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับ
ฮะ
ให้ไปเลยอ่ะเหมือนกับไอ้ฟรีโฮอ่ะ
ครับ
เหมือนโฉนดอะนะแต่เขาบอกสุดท้ายต้องตกมาเป็นของหลวงนะ
อืม ครับ
เขาก็เลยบอกเอาเป็น lease
อืม for lease leasing ฮะ
ไอ้ไอ้เก้าสิบเก้ามันก็เท่ากับช่วงชีวิตคนแล้วล่ะ
ครับ
บางอย่างมันมันคืนทุนช้ามันก็เหมาะสม
คน ฮะ
แต่บางอย่างมันก็ไม่สมควรที่จะให้สมมุติว่า
อืม
ซีเรียเข้ามาเช่าที่ดินอยู่
ครับ
อพยพคนเข้ามาสมมติ
อื ม
ห้ามขายใช่ไหมของเรานี้ห้ามขาย
ครับ ก็มาเช่า
เข้ามาเช่าเก้าสิบเก้าปีแบบฮ่องกง
อ่าฮะ
ให้อังกฤษเช่า
<laughs> ครับ
แล้วพอถึงตอนนั้น มันต้องมีกฎหมายตามกฎหมายลูกนะตามมาว่าให้เช่า
อืม หลังจากนั้นแล้ว
ให้เช่าทำอะไรได้บ้าง
ครับ
แล้วห้ามเปลี่ยนมือยังไงนะ
ฮะ
มันเป็นเรื่องใหญ่นะมันไม่ใช่พูดลอยๆเฉยๆ
ครับก็พอ
เดี๋ยวคนซาอุมาบอก
อืม
ขอเช่าเก้าสิบเก้าปีปลูกข้าว
ครับ
มาเช่าได้ทั้งเมืองเลยเงินมันเยอะ
อืม
ชาวไร่ชาวนาเราเสร็จเลยนะที่ดินเราโดนเขาเช่าหมด
ต้องการเงินก็ปล่อยเช่า เก้าสิบเก้า ปี
เออ
สอง generation นะ
ใช่
สอง generation ถึงจะได้ที่นี้คืนก็เลยเป็นถกเป็นปัญหาสังคมว่า มันจะดีหรือนะครับคนที่บอกว่าดีก็บอกว่าดีสิก็ดึงดูดในเมื่อเขากลับไปแล้วเราก็ได้ของคืนทรัพย์สินที่เขาสร้างเอาไว้
แล้วถ้ามันไม่กลับอ่ะ มันไม่กลับมันก็ลูกมาต่อไปเรื่อย แล้วหมดหมดเก้าสิบเก้าปีมีเช่าเราอีกเก้าสิบเก้าปีแผ่นดินเราก็ตกเป็นของต่างประเทศเหมือนกันนะ
ต่อไปอีกเรื่อยๆ อืม ครับอย่างคุณวสันต์บอกซีเรียมาขอ
เออ
อ่าแต่ถ้าเกิด
หรือหรือ ยู เอ็น มาบอกเช่าเก้าสิบเก้าปีเอาคนอพยพมาอยู่เมืองไทยนะ
อืม ครับ ฮะ
ทำไงอ่ะ
ผมว่าละเอียดละเอียดอ่อนนะเรื่องนี้ละเอียดอ่อน
แล้วก็ให้เขาปลูกข้าวปลูกยางปลูกอ้อยกันไปเลย
ครับ
ยุ่งไหม
ละเอียดอ่อนเรื่องนี้หรือไม่
อ่อนมาก
ธุรกิจบางอย่างหรือว่า อะไรบางอย่างเนี่ยต้องสงวนเอาไว้อะต้องจำกัดเอาไว้ว่าห้ามให้ต่างชาติเข้ามา มีบทบาทมากนัก
ถ้าจะให้เช่าต้องเป็นคนไทยและไม่ใช่มันนอมินีต้องออก ทางตรงทางอ้อมถ้าจับได้โดนยึดเลยโดนห้ามเป็นตัวแทน
ครับ ซึ่งซึ่งซึ่งคุณวสันต์กำลังพูดว่าต่างชาติมามาเช่าได้โดยให้คนไทยทำแต่ไม่ใช่โนมินี
ต้องไม่ใช่ไหมนะ
อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
ที่ภูเก็ต
เยอะแยะไปหมด
รัสเซียมาใช่ไหมพัทยา
เยอะแยะไปหมด ครับ เยอะแยะไปหมดฮะ
ถ้าจับได้ทั้งทางตรงทางอ้อม
ยึด
อืม แล้วมันก็ไปแต่งงานไอ้เรื่องแต่งงานแล้วให้สัญชาติก็ไม่ต้องไม่ได้ละ
ครับ อืมต้องแก้ต้องแก้ตรงนั้นเลย
ต้องเลิกหมดอ่ะ งั้นก็มาจ้างเขาแต่งงานหน่อยเดียว
ครับ ต้อง
เอาสาวเราไปด้วยแล้วก็ยังได้สิทธิอีก
ครับหลังๆมาขึ้นไปทางเชียงใหม่คุณวสันต์ฮะ โรงงานอบลำไยแห้งคนจีนมาแต่งงานกับผู้หญิงไทยยิ่งยิ่งต่างจังหวัดคนผู้หญิงที่ไม่มีความ
อย่างเงี้ย
เป็นนักธุรกิจนะฮะคนจีนยิ่งเลือก
เออ
เอามาเป็นชื่อเพื่อได้ตั้งโรงงานประกอบการในประเทศไทยเราจะเสียเปรียบมาก
อ่า ไอ้สิ่งพวกเนี้ย สิ่งพวกนี้คนไทยก็ไปทำกับอเมริกามาแล้วแต่งกับฝรั่ง
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยผมอยู่แล้ว
ครับ
เออไปแต่งกับฝรั่งเพื่อเอาสิทธิ์
เพราะเพราะเราต้องการสิทธิ์
สิทธิ์ในการทำงาน
ในการไปอยู่อเมริกาแผ่นดินของเขา
เออ พอกันละคนอ่ะกฎหมายมันจะต้อง ปิดจ็อบตรงนี้ให้ได้
อืม
ถ้าทางตรงหรือทางอ้อมถ้าไม่ใช่คู่กันจริงๆ
ครับ ฮะ
หรือว่าแต่งกันแล้วไม่ถึงสิบปี อยู่กินกัน ไม่ถึงไม่ถึงสิบปีไม่ให้ทำอะไรเงี้ยนะ
อืม ถือว่าไม่ใช่รักแท้
ต้องมี limit เออ
แต่ไม่ใช่เป็นการกีดกันนักลงทุนต่างชาติใช่ไหมถ้ากฎหมายพวกนี้ออกมา โอ้ยคนจีนจะมาทำไม่ทำละอืม
ไอ้เรื่องแผ่นดินต้องกีดกัน ลงทุนให้ลงทุนแต่ไม่ใช่ว่ามาเอาแผ่นดินเราไป
ครับ อืมมีสิทธิ์ในแผ่นดินใช่ครับ
เออไม่ได้แผ่นดินห้ามเอา
ฮะอ่ะเดี๋ยวผมข้ามไปต่างประเทศนิดหนึ่งครับ มีเรื่องที่น่ารักนะครับเป็นเรื่องของประเทศญี่ปุ่นเรารู้อยู่แล้วว่าคนญี่ปุ่นทำอะไรเนี่ยเขาคิดแบบละเอียดอะ คิดลงไปถึงกี่ชั้นกี่ชั้นก็ไม่รู้นะฮะเขาบอกว่ามันมีทางรถไฟสายหนึ่งที่ฮอกไกโดฮอกไกโดอยู่เกาะเหนือสุดของ ญี่ปุ่นนะฮะเมืองซัปโปโรพวกเนี้ย เส้นทางรถไฟที่วิ่งอยู่เขาบอกบางสถานีที่คนขึ้นน้อยเขาจะข้ามเลยเพราะเพราะการจอดทีมันสตาร์ทที
ไม่คุ้ม ไม่คุ้มอ่าไม่คุ้ม
ฮะก็มีไปเจอสถานีหนึ่งเขาก็มาหาข้อมูลมีแค่ผู้หญิงคนเดียวจะจบอยู่แล้วต้องขึ้นไปเรียน
น่ารักดิเออดีเนี่ย
เขาบอกต้องแวะแล้วก็ schedule รถไฟออกมาใหม่เลยของปีนี้ว่าจะแวะจนกระทั่งถึงเดือนสมมติมิถุนาเธอปิดภาคเรียน
อ่า
เธอจบการศึกษาก็จะหยุดแวะสถานี
มันนี่มันแคร์สังคมดีนะ
เพราะว่าน่ารักน่ารัก
แม้กระทั่งหนึ่งคนเขาก็ยังแคร์ความรับผิดชอบของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันสุดยอดนะ
ครับ ฮะ ครับ
ขาดทุนก็ต้องทำนะ
อืม
แต่เขาได้ความรู้สึกที่ดีนะ
ครับ
อันนี้สุดยอด
แค่เด็กคนนี้นะฮะแล้วเขายังบอกแล้วว่าเด็กคนนี้พอช่วงปิดเทอมเนี่ยจะต้องมีมีเรื่องต้องไปโรงเรียนอยู่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเขาก็จะเปิดสเก็ต
ใช่ใช่ เออ
ขึ้นมาจอดแวะรับ อันเนี้ย
ถ้าเป็นคนไทย ถ้าเราบริหารรถไฟ
ครับ
ผมคงให้ทุนไอ้หนูเนี่ย <laughs> ไปอยู่ในเมืองซื้อคอนโดให้เธอหลังหนึ่ง
อ่านี่คิด
คุ้มกว่าไหม
นี่คิดคิดอีกแบบหนึ่งผมจะถามคุณวสันต์พอดีคือวสันต์ตอบกันว่าถ้าคนไทยเนี่ย
<laughs> คุ้มกว่า
ผมไม่ได้คิดขนาดคุณวสันต์นะฮะว่าเอาเด็กคนนี้ย้ายมาอยู่แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาแวะผมไม่คิดว่าถ้าจอดแวะรับแบบเนี้ย
คนไทยไม่แวะหรอก
ถูกด่าไหม
ฮะ
จะถูกว่าหรือ
ไม่
คนที่เสนอความคิดจะถูกว่าไหม
มันไม่ถูกว่าหรือไม่ถูกว่าไอ้เจ้าของรถบัสรถเมล์ไม่ทำหรอกไอ้รถรถไฟฟ้าไม่ทำหรอก
ครับ ก็คือไม่คิดเลย
ไปคิดอ่ะ
คือปัญหานี้จะไม่เกิดเพราะเพราะไม่คิดเลย
เออมันเรื่องของผมผมขาดทุนอ่ะ
อืม
ผมไม่คุ้มอ่ะนะแต่จริงๆอะเอาละให้ทุนเธอไปเรียนในเมืองเลย
ครับ ง่ายกว่า
ใช่ไหม ถ้ามีพ่อแม่ให้ให้ทั้ง ทั้งครอบครัวเลยคุ้มคุ้มกว่าไหม
ย้ายมาอีกสองสามเดือนก็จะจบอยู่ละ
เออไม่งั้นมันไม่คุ้มไอ้ไอ้ economy scale มันไม่คุ้มกัน
อืมระบบ งั้นงั้นแสดงว่าบางทีวิธีคิดเนี่ยเอาเงินหรือเอากล่อง
นะอันนี้เขาอาจจะทำเพื่อเป็นข่าวอีกนะ
ครับ image ของการรถไฟฮอกไกโด
เอ อมันเรื่องเล็กๆเนี่ยทำให้มันเป็นข่าวใหญ่ได้เนี่ย
ซึ่งตอนนี้เขาคุ้ม อืมครับ
ทำแล้วดูดีใช่ไหม
แต่การรถไฟไทยทำไมคิดต่างกันคุณวสันต์การรถไฟไทยเนี่ยเอาเรื่องเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เช่น มีการกรณีที่เราสะเทือนสังคมมากข่มขืนบนรถไฟ ตอนนี้ผมมีโอกาสนะคุณวสันต์ฮะพาทีมถ่ายทำไปไปเชียงใหม่อยากนั่งรถไฟ ตู้นอน ปรากฏว่าวิธีแก้ปัญหาของเขาคือห้ามขายแอลกอฮอล์ บนรถไฟเบียร์กระป๋องหนึ่งก็ไม่มี ไม่มีอะไรตู้เสบียงที่คนเคยคึกคักแย่งกันนั่งไม่มี
ไปตัดเอ่อไปตัดไอ้สิ่งพวกนี้คิดว่าไอ้สิ่งพวกนี้เป็นบ่อเกิดอะ
เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา
อืมจริง
กลายเป็นว่าอะไรฮะ จอห์นจิมมี่แจ็คสันต่างประเทศหลายนั่งตายปริบบนรถไฟกัน
เซ็ง
ก็บอกชีวิตเขาต้องดื่มเข้ามาเที่ยว
เออใช่
ไม่ได้
ทำไมไม่ใช้ไอ้ ซี ที วี นะ
ผมก็ไม่รู้วิธีแก้ครับ
ซี ที วีระหว่างทางเดินนะ
ครับ
ใครทำอะไรผิดปกติก็จะได้เห็นใช่ไหม
หรือ หรือแก้ปัญหาได้เยอะแยะเช่นเหมือนกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนเครื่องบินเครื่องบินผมว่ายังควบคุมยากกว่ารถไฟ
อืม
เครื่องบินยังเสิร์ฟแต่พอผู้โดยสารมีอาการเขาก็หยุดเสิร์ฟ
อืม
แล้วก็ไล่ลงได้หมายถึงว่าเมื่อถึง
คนไทยไม่ได้คนไทยไม่ได้อยู่เสิร์ฟมันตบกระโหลกแตกมันขี้เมา <laughs> ขี้เมามันเกเรด้วยคนไทยไม่ได้นะพวกขี้เมาไม่ได้นะ
เลยฮะ แต่มันผมว่ายังไงการรถไฟก็แก้ผิดจุดที่ไม่มีการ เสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวที่เขาต้องการมาพักผ่อน
อืม
กลายเป็นกลางคืนมาสองทุ่มนั่งมองหน้ากัน <laughs> บนเตียง มองกันไปมองมาไทยมองฝรั่งฝรั่งมองไทย
ผม ต้องใช้เทคโนโลยีช่วยไอ้ไอ้ความไม่ปลอดภัยทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
ทางเดินต้องมี
ครับ
ทุกมุมในห้องน้องห้องน้ำที่ออกจากประตูห้องน้ำแล้วประตูห้องน้ำอะไรพวกนี้อย่าแข็งแรงนัก
ควรจะเป็นอย่างนั้น ครับ ฮะ
ที่ทำลายต้องแบบทุบแล้วทะลุได้ถ้าถ้าคิดจะช่วยช่วยใครตู้นงตู้นอนเนี่ย
ครับ อืม
เอาเอาบางๆหน่อย
ห้องห้องน้ำก็มีให้มองเห็นขาเหมือนต่างอ่าครับ
อ่าแค่แค่พรางตาแต่ไม่ใช่ห้ามเข้า
ครับผมฮะ
เราไปคิดแข็งแรงเกินกลัวคนจะเข้าไปขโมยของอะไรงั้นหรือเปล่า
ครับ ผม
มิจฉาชีพมันก็นะไอ้คนไม่ดีมันก็เอาไปใช้ประโยชน์
ใช่ครับก็เลยว่าแก้ผิดจุดไปหมดทั้งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากพนักงาน
คนเดียว
ของตัวเองอืมกลายเป็นว่าผลกระทบมาถึงนักท่องเที่ยวทั้งหมด
แล้วก็เกิดความเผลอเลอใช่ไหมไม่มีใครดูแลใครใช่ไหม
ครับ ก็กลายมาเป็นตอนนี้ผลประกอบการรถไฟก็ขาดทุนนะฮะนักท่องเที่ยวก็เดินทางโดยทางเส้นทางอื่นเพราะเขาไม่สนุกเกิดกลายเป็น ผิดโมเดลไปหมด
แม่มันไม่รู้จะนะมันสองสองแง่สองมุมนะอยู่จะเอามุมไหนนะ
ครับ ฮะ เช่นเช่นเดียวกับข่าวนี้คุณวสันต์ฮะสองแง่สองมุมเนี่ยไอ้บริษัทที่ทำเรื่อง sex toy นะฮะของเล่นผู้ใหญ่ซึ่งต่างประเทศเขาถือเป็นเรื่องปกติมากแต่บ้านเรายัง ไออายที่จะเข้าไปดูต่างประเทศถือว่าเป็นการผ่อนคลายถ้ามีความต้องการด้านนี้ก็มี sex toy ทั้งหลายนะฮะไอ้บริษัทเนี้ยอยู่ที่นิวยอร์กแถว Fifth Avenue กลางแมนฮัตตันเลยนะฮะตัดกับถนนยี่สิบแปดเนี่ย
ไอ้ซอยนั้นซอยนั้นของพวกนี้ทั้งนั้นเลย
โอ้โหดงเลย
อ่า
ก็เป็นเรื่องปกติเขาบอกว่าเขามีแล้วเขาลดปัญหาทางเพศ
ครับ อ่า
นะฮะเข้าไปดูวิดีโอช่วยตัวเองไปไอ้โรงงาน sex toy อันนี้ตั้งบูธหนึ่งขึ้นมา
อืม
แล้วบอกว่าชีวิตคนเมืองผู้ชายบางคนอาจจะอยากมีโลกส่วนตัวในที่ชุมชนก็เข้าไปแล้วมีม่านปิดหมดมีวิดีโอ
อืม
<laughs> ทำอะไรก็ได้ไม่เสียเงินสองสองฟรีด้วย
ฟรี เออใจมันดีนะ
สองแง่สองง่ามแต่ผมคิดว่าเขามองว่าการที่จะโปรโมทแบรนด์ของเขาเท่านั้นแต่คนจะเข้าไปทำอะไรไม่ทำเขาไม่สน
แล้วรัฐบาลก็ให้ทำด้วย
ให้ทำกลาง Fifth Avenue
โอเคเขาเขาเป็นโซนเนี่ยเขาเรียกโซนนิ่งไง
ที่นิวยอร์ก เป็นห้องเล็กๆเป็นกล่อง
โซนนี้ทำไอ้นี่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องอะไรอยู่อยากทำอะไรทำเข้าไป
ครับ ฮะ และเขาบอกว่าเขาดัดแปลงมาจากตู้โทรศัพท์ที่ทุกวันนี้คนใช้สมาร์ทโฟนตู้โทรศัพท์แต่ที่จะไปรื้อเขาขอขอเช่า
เออเหรอปิดบังให้เลยแล้วอยู่อยากทำอะไรเหมือนโรงแรมอ่ะเหมือนกับเช่าโรงแรมแต่นี่ให้อยู่ฟรี
ฮะ ครับ ฮะ ครับ อยู่กลางถนนเลยฟุตบาทเลย
<laughs> มันก็น่ะมันมากไปนะ
เมืองไทยตู้โทรศัพท์เอาไปใช้อะไรได้บ้างคุณวสันต์แทนที่จะทิ้งขว้างเพราะตอนนี้คนแทบจะไม่ไปหยอดเหรียญละ
เออ
น่าคิดนะ
เออทำขายขายอะไรดีไหมขายจตุคาม
นะครับ แต่แต่คงไม่ใช้ไอเดียแบบนิวยอร์กนะฮะ
แล้วทำไมไม่เก็บไปอ่ะเกะกะผมเห็นเยอะแยะหมดแล้วเก็บไปเอาไปทำไม
ไปทำอย่างนี้คงไม่ได้ ผมไม่แน่ใจอาจจะกำลังคิดอยู่ยังไม่ตกผลึกว่าจะต้องทำอะไร
เออมันก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะเท่าที่ดูนะ
ครับผม ฮะ
เป็นทำอะไรให้มันเป็นของสาธารณะไปนะ
อีก ครับผมคุณวสันต์มีอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเจ้านายใจดีอันนี้เป็นเรื่องทั่วๆไปเบาๆนะครับบอกว่าที่อิตาลีเนี่ยมีเจ้าของโรงงานประกอบการอันหนึ่งเขียนมเขาเรียกว่าอะไรฮะพินัยกรรม
ครับ
ก่อนเสียชีวิตเขียนไว้ว่าเงินหกสิบล้านบาทเนี่ยมูลค่าเงินไทยเนี่ยเขียนเช็คให้กับพนักงานทั้งหมดเลยได้คนละหมื่นคนละพันบ้างแต่ลูกน้องได้เนี่ยหลังจากที่เจ้านาย
ตายแล้ว
ตายไปแล้วถึงจะรู้ว่าได้อันนี้ฮะ
อืมตายแล้วถึงจะรู้
ตายแล้วถึงถึงจะได้ดังนั้นคนนี้เสียไปแล้วนะครับ
ก็เลยมีคนสรรเสริญคนตาย
อาสรรเสริญคนตายนะฮะ
และไอ้จริงๆถ้าไม่ให้เนี่ยไอ้เงินก้อนนี้ตกสู่
ก็น่าจะเป็นของ
ทายาท
ทายาทของลูกของหลาน
อาจจะโดนทายาทสาปแช่ง
หมายถึงหมายถึงลูกน้อง
ลูกน้องมันก็ชมเนี่ย
อืม
ไอ้ทายาทบอกเงินฉันนะเธอตายแล้วมันเงินฉันฉันเป็นลูกอ่ะ
ครับ ฮะ
เอาเงินฉันไปแจกได้ไง
อืม
ทำไมไม่แจกตอนเป็นๆนะ
ก็สองแง่สองมุมอีก
ทำไมต้องตายแล้วค่อยให้อ่ะเนี่ยมันพิดคิดอะไรกันผิดผิดหมด
ฮะ
พ่อบอกเฮ้ยไอ้หนูทำดีนะขยันนะตายแล้วเนี่ยของเธอ
ครับ ครับ
ไอ้ลูกมันถามแล้วเมื่อไหร่พ่อจะตายอ่ะ ตอนเป็นๆนะไม่ให้ทุกทีเลยทำไมต้องตายแล้วให้อ่ะ
อืม แต่ทำไมทำไมต้องเป็นอย่างนั้นฮะ
ก็ไม่รู้
อืม
ตายไปแล้วเอาไปไม่ได้แล้วถึงจะให้ไอ้คนนี้มีน้ำใจเปล่า เธอเอาไปไม่ได้แล้วถึงจะให้ฉันน่ะ
คนคนรับฟังงี้ถ้ามาคิดอย่างนี้จะไม่ดีใจนะก็นึกว่าคุณเอาไปไม่ได้แล้วอ่ะ
เออไปไปไม่ได้มันต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งแล้วมาค่อยมาให้ฉันเนี่ยแสดงว่าจิตใจไม่
อืม
ก็มีมีความอยากให้อะนะแต่ทำไมไม่ให้ตอนเป็นๆน่ะเอออยู่เสียสละมาสักให้สิ
ครับ อืมบางทีบางอย่างอย่างคุณวสันต์บอกว่า เรื่องเดียวกันเนี่ยคำพูดเดียวกันเนี่ยขึ้นกับว่ายืนมุมไหน มันมองได้สองอย่างจริงๆบางคนอาจจะมองว่า ขณะที่พ่อมีชีวิตอยู่ไม่ให้เนี่ยเพื่อให้ลูกได้มีอุตสาหะมีวิริยะ
เดี๋ยวมันสบายเกิน
ลองผิดเดี๋ยวมันจะสบายเกินพอ เธอทำให้มันเต็มที่ก่อนแต่เธอไม่ต้องห่วงนะเธอมีฉันเก็บไว้อยู่
ครับ
มันก็มองมุมนี้ได้
นี่มันถึงเป็นที่มาของเวลาพ่อแม่ตายวันเชงเม้งวันไหว้กงเต็กอ่ะ ตายแล้วให้ฉันก็ไหว้เธอขอบคุณตอนตาย <laughs> ขอบคุณครับพ่อพ่อได้ยินไหม
ครับ อืมไม่ได้ยินอะไป
ตอนอยู่จะเป็นเป็นให้เขาสิลูกหลานมันได้ชื่นใจคนแก่เนี่ย
อืม
เป็นงี้หมดตายแล้วให้
ครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ไหมฮะ
ฝากไว้เลย
ฝากไว้เลยนะครับ
ให้ตอนที่อยู่ยังแข็งแรงอยู่ให้มันไปซะแล้วดูพฤติกรรมมันใช้เงินเป็นไหม
ครับ อืม
ถ้ามันใช้เงินไม่เป็นก็อย่าไปให้มัน
ก็ให้คนอื่นซะ
อืม
ยังเลือกที่จะให้คนที่รู้คุณค่า
ตายแล้วให้เห็นเด็กๆใช้เงินไม่เป็นเยอะแยะหมดแล้วก็หมดเกลี้ยงเลย
ครับ ครับ
เพราะตอนเป็นๆพ่อไม่ได้ประคองไว้
ประคับประคองคอยให้คำแนะนำ
ใช่ ครับไปให้ทิ้งพันล้าน
ครับ
ให้ที่ดินมา
ฮะ
ขายกินทิ้งเที่ยวหมด
ครับ
แล้วลูกยังไม่ทันตายเลยลูกเงินหมดแล้วนะ
ฮะ
หมดก่อนตายนะ
อืมก็ฝากเอาไว้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นมุมมองแล้วก็แนวคิดของ คุณวสันต์ เบนซ์ทองหล่อนะครับกับผมประกรณ์ กานิลผมว่าสังคมของเราเนี่ยถ้าอย่างคุณวสันต์บอกมีปัญหาที่ปากและท้อง พูดมากไปก็เป็นปัญหานะฮะดังนั้นถ้าสังคมเนี่ยหันมาฟังกันมากขึ้นรับฟังความคิดที่แตกต่างมากขึ้นแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วย สังคมจะน่าอยู่มากขึ้นนะครับช่วงสุดท้ายขอฝากข่าวนะครับวัน อาทิตย์นะครับในช่วงบ่ายใช่ไหมฮะ
บ่ายโมงบ่ายโมง
บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับถ้า อยากจะแวะมาชมรถโบราณที่เรียกว่า ไม่มีโอกาสได้เห็นง่ายๆนะครับเพราะว่าคนเป็นเจ้าของเนี่ยเขามีที่เก็บอย่างดีนะฮะ
เกาวิง
ครับกาวิง
เป็นนกนางนวล
ครับรุ่นเรียกว่าเด่นที่สุดของเบนซ์ในยุคนั้นนะฮะ
ของเบน มีโชว์ที่เบนซ์ทองหล่อแล้วก็เอาพระเครื่อง
ครับ
ที่ท่านคิดว่ามีค่านะ ที่ท่านคิดว่ามีค่าเอามาเราจะเช็คให้
ท่านคิดว่ามีค่าครับ
แต่ส่วนใหญ่เอามาเละเทะหมด
คือคุณวสันต์บอกขอให้คัดเลือกมาก่อน
เลือกมันสักนิดหนึ่งหอบกันมาเป็นกระมังแล้วก็ไม่แท้สักองค์หนึ่งอ่ะพระแก้หมดนะ
ครับ มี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 จำกัดไหมฮะเดี๋ยวคนนึงเอามาเป็นกระสอบเลย
ไม่จำกัดนะไม่จำกัดเอามาเถอะเป็นกระสอบก็ดูแป๊บเดียวดูทีเดียวก็รู้แล้ว
ครับก็มีคุณวสันต์มีเซียน
เซียนชอย
เซียนชอยท่าพระจันทร์นะครับ
ครับ
คอยดู
ช่วยช่วยดูฟรี
แลให้มีก๋วยเตี๋ยวนะครับอันนี้ขึ้นกับทางคุณวสันต์ว่า อาทิตย์นี้จะเป็นอะไรจะขายเท่าไหร่ <laughs> แต่แน่นอนที่สุดว่าต่ำกว่าต้นทุนแน่นอน
ครับ
นะครับก็ขอเชิญชวนและแวะมาที่เบนซ์ทองหล่อครับ สำหรับวันนี้รายการเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกับเบนซ์ทองหล่อผมกับคุณวสันต์ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเราพบกันทุกวันพฤหัสทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งทาง True Vision ช่องเดิมนี่แหละครับสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ลาแล้วครับสวัสดีครับ